สี่สี่สี่ บ้านใครมีเลขที่บ้าน สี่สี่สี่ บ้างเอ่ย เลขสี่หมายถึงคำพูดค่ะ แต่ถ้ามีเยอะเกินไปนะคะ คนในบ้านไม่ค่อยฟังกันค่ะ หรือใครนะคะที่มีเลขสี่ในรหัสนะคะ ลองสังเกตค่ะว่าเลขสี่ที่เราใช้นะคะ เป็นเลขสี่ประกบชุดคู่เลขอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นเลขสี่ประกบเลขสามนี่โอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานค่อนข้างจะเข้ามายากค่ะ เพราะสามหมายถึงพลังและการเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อสี่กับสามมาประกบกันส่งผลเสียในเรื่องของการเงินและการงาน แต่ถ้าสี่ประกบเลขสองนะคะ จะเป็นชุดเลขเมตตามหานิยม หลายคนรู้ความลับของศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนมาใช้เบอร์มงคล หรือบางคนก็ใช้เป็นเคล็ดลับในเรื่องของการใช้ยันพลังตัวเลข อย่างเช่นชุดเลขสี่สองแปดเก้า สี่สองแปดเก้า เขาเป็นยันพลังตัวเลขที่หนุนการเงินที่มาจากณเมตตา ณเมตตาเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ นอกจากจะมียันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า และยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวซึ่งเสริมการเงินโชคลาภณเมตตาแล้ว ทุกใบจะมีพุทธคุณณโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน พร้อมพุทธคุณของยันเศรษฐีและยันนำโชค หลายคนมีปัญหาติดขัดค่ะ ติดต่อการงานทำไมไม่ง่ายไม่คล่อง ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ขึ้นเก็บเงินไม่อยู่ บางทีบางครั้งเราไม่รู้ค่ะ ว่าเรามีปัญหามาจากพื้นดวงนะคะ เพียงจะมียันนำโชคอยู่ด้านในของกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะ พร้อมเครื่องรางดึงดูดเงินใครสนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงิน จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ